ก็คือใครที่เกษียณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสาม ถ้าสูตรไหนได้เยอะกว่าให้เอาสูตรนั้น
ให้เอาสูตรนั้น
ครับอันนี้
อันนี้ข้อเสนอ
นี่คือข้อเสนอที่ ถูกตีตกไป
ก็ง่ายอีกอ่ะ
ง่ายใช่ไหมครับนี่ฟังครั้งแรก เข้าใจ
ท่านผู้ชมว่าง่ายไหม
ถามผู้ชมถามผู้ชมถามผู้ชม
เออมันก็ไม่ได้ยากนะ
อืม
อ่าหลักการความเป็นธรรมอ่ะ
ครับครับ อืมอืมอืม
อืม
อ่าถูกไหม
เกษียณเนี่ยคนเจน วาย อย่างผมเนี่ยเจนเดียวกับท่านนายกเนี่ยนะ
เจนเดียวกับนายกเลยนะ
เจนเดียวกับนายกครับผมใช่จริงเงิน
ได้ประมาณห้าพัน
ได้ห้าพันเท่านั้นนี่เองนี่คือ
อืม
บำนาญประชาชนเนี่ย
อืม
บำนาญของประชาชนธรรมดา
ที่ใช้แรงงาน
แม็กแม็กสุดเต็มที่ผมก็ทำงานในฐานะเป็นผู้ใช้แรงงานในมหาวิทยาลัย
เออ อืม
ก็แม็กสุดเต็มที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ถ้าผมทำงานได้สามสิบห้าปีนะ
อืม
อืม
นะครับก็อาจจะได้ถึง หกพัน กว่าแต่ว่าก็เท่านั้นนี่เอง
อืม
แล้วเวลาที่คนมา
แต่คนพูดเนี่ยบำนาญเท่าไหร่
ใช่คนพูดบำนาญเท่าไหร่ ได้รับสิทธิสวัสดิการเท่าไหร่เวลาไปหาหมอต้องคอยคิวของแบบประชากรชั้นสองแบบเราไหม
อืม
อืม
แล้วเวลาจะอยากเจอหมอเฉพาะทางต้องคอยระยะเวลาเท่าไหร่
อืม
เหมือนกับที่ผมคุยกับคุณสรยุทธ์เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยแหละเรื่องสูตรบำนาญ ข้าราชการบอกว่าคอยไปเดือนหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่ว่า ผมพูดเลยมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมเธอเป็นมะเร็ง ส่งมาตราสามสิบเก้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตัวนักข่าวคนนั้น
โอ้นักข่าวคนนั้นนะครับส่งมาตรา
เขาส่งเพราะว่าเขาต้องรักษามะเร็ง
ต้องรักษามะเร็ง
และติดกับหมอและโรงพยาบาล
ใช่
ที่ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องมาจากสามสิบสาม
เขาไม่สามารถที่จะโยกมาสิทธิ์บัตรทองและคอยเงื่อนไขการส่งตัวได้
อืม
เนี่ยแหละคือชีวิตของคนธรรมดา
อ่ามันเปลี่ยนไปยังไงนักข่าวคนนั้นที่เป็นมะเร็ง
นั่นหมายความ
พอเป็นอ่ากฎเกณฑ์ปัจจุบันของสามสิบเก้าก็คือหกสิบเดือน
ใช่ครับ
อ่าอาจจะอธิบายต่างกันยังไงอ่าผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นนักข่าวเชิญ
ใช่ คือสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือพอเขามาส่งมาตราสามสิบเก้าในช่วงประมาณ หกเจ็ด ปีสุดท้ายก่อนที่เขาจะเกษียณ
อืม
นะครับ เงินบำนาญในต่างๆที่เคยคำนวณด้วยฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย
อืม
นะครับเขาจะลดต่ำลงถึงเหลือแค่พันกว่าบาท ซึ่งมันสำคัญนะ
อืม
จากคุณที่จะได้เงินบำนาญประมาณ ห้าพัน เนี่ย
อาจารย์โคตรสำคัญเลย
อืม
ห้าพันกับพันห้าร้อย
อันนี้คือเงินรายเดือนกับการใช้ชีวิตยามเกษียณถูกไหม
ใช่ครับได้
อาจจะห้าพันเหลือพันห้าอย่างเงี้ยอ้าว
ใช่ซึ่งเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนะ
อืม อืม
มันเป็นฐานเงินเดือนที่เขาควรจะได้รับเพราะเขาส่งมาตลอด ยี่สิบ ปี
อืม
แค่ห้า
อืม
ปีสุดท้ายเขามาส่งในฐานใหม่แต่ว่าเขาถูกคำนวณแบบใหม่
อืม
ผมกลับมาที่คือปัญหาคือระบบราชการคิดว่าเรื่องเหล่านี้คอยได้
อืม
คอยได้ไม่ไม่มีใครเจ็บตายจากเรื่องนี้แต่ว่า นั่นแหละ ผมสบตานักข่าวท่านนั้นนั่นคือชีวิตของเขาจริงๆแค่เป็นมะเร็งก็ลำบากแล้วแล้วเขาต้องมากังวลเรื่องบำนาญ ห้าพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เหรอเขาก็เป็นคนเหมือนกับพวกเราเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวข้ามเรื่องนี้ไปก่อนเอาตรงนี้เอาให้ครบก่อน อาทิตย์ที่แล้ว อ่ายังไม่อนุมัติ
อืม
ยังครับ
อ่าให้เหตุผลยังไงเธอไปบอกว่าเขาขอเวลาศึกษาอ่านไม่เข้าใจเหรอ
อืม
เธอมาจากไหน
ก็ใช่ไงไม่คือเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มันมันไม่ได้เพิ่งมามีวันที่อาจารย์จักเนี่ยยื่นเรื่องเข้าบอร์ดถูกไหมคะคือมันรู้กันมาตั้งนานแล้วเวลาคนมาทำคลิป
อืม
TikTok อธิบายเนี่ยคือมันรู้กันมาเป็นปีๆว่าคนที่มาส่งมาตราสามสิบสามแล้วมาส่งมาตราสามสิบเก้าเนี่ย
เออ อืม
คือพูดตรงๆว่าเขาเสียสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับเพราะว่าการคำนวณเนี่ยตอนนี้คือปัจจุบันพูดง่ายๆเลยมันไม่แฟร์ คือจากที่เคย
เอามันควรจะคำนวณตั้งแต่สมัยเขาสามสามมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อยู่มากี่ปี
อืม
จนกระทั่งห้าปีสุดท้ายหรือกี่ปีก็ตามที่อยู่ในสามเก้าเพราะฐานของรายได้
ใช่ ถูก อืม
มันต่างกัน
ถูก
ใช่ครับ
แต่กลับไปเอาห้าปีสุดท้ายซึ่งอาจ
อืม
อืม
จะเป็นช่วงที่เขาอยู่มาตราสามเก้าหมดเลย
อ่าแล้ว
ครับ
อ่ะแล้วเธอว่าไง
เขาก็เงินเดือนต่ำแล้วทีนี้เนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดแล้วผู้ประกันตนเนี่ยก็มีการพูดเรื่องนี้มาตลอดว่าต้องการให้ปรับเปลี่ยนต้องการให้ปรับเปลี่ยนแล้วก็มีตัวแทนของผู้ประกันตนเนี่ยเข้าไปนั่งในบอร์ดแล้วก็พูดแทนผู้ประกันตนเรียกร้องสิ่งเหล่านี้แล้วคุณบอกว่าอ่านดูแล้วไม่เข้าใจ
เออ
คือถ้าด้วยสมองของวิญญูชนธรรมดานะคะที่ฉันคิดว่าไอ้หนังสือฉบับนี้เนี่ยถ้าใช้ใช้ใจที่เป็นธรรมเนาะใจที่มีเอมพัตตีกับเพื่อนมนุษย์เนี่ยดิฉันคิดว่ามันมันมันไม่ได้เข้าใจยากอะไรเลยและการที่ท่านบอกว่าเอออ่านไม่เข้าใจเนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นข้ออ้างพูดจริงๆนะมันอ้างอาจารย์จักอาจจะอยู่ในบอร์ดเนาะเดี๋ยวบรรยากาศการทำงานจะแย่ดิฉันพูดแทนเลยคือพูดแทนผู้ประกันตนทั่วประเทศคือการทำแบบนี้การที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปคุยใหม่แต่ว่าเชื่อสิเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยที่จะประชุมอ่ะก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวท่านจะต้องมีบอกว่าอ่าส่งหนังสือเวียนไปห้าหน่วยงานหน่วยงานนั้นส่งอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าส่งไปหน่วยงานเนี่ยเวียนกันไปอยู่เงี้ยเวียนกันแล้วเวียนกันอีกอ่ะแล้วถามหน่อยว่าผู้ประกันตนที่เขาเสียสิทธิ์มาแล้วไม่รู้กี่เดือนกี่ปีอ่ะเขาจะต้องรออีกเหรอเขาจะต้องเสียสิทธิ์ต่อไปอีกเหรอ
อืม
คือท่านคือใช่ไงเพราะว่าท่านไม่ต้องมาใช้สิทธิ์เหล่านี้ท่านไม่ต้องมาเรียกว่าคือท่านไม่ต้องมาแบบ จำกัดจำเขี่ยนะคะ
คนราชการที่เกี่ยวข้องมันไม่ได้อยู่ในสิทธินี้
ใช่
อืม
ท่านก็เลยไม่เข้าใจหัวอกคนที่เขาเสียสิทธิ์ไง
ครับ อืม
เราก็เลยกำลังจะบอกว่าเรากำลังพูดแทนผู้ประกันตนอยู่
อืม
แล้วพูดจริงๆนะคะบอร์ดนายจ้างเองเนี่ยดิฉันคิดว่าหลายๆคนนะหลายๆคนนะน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเห็นใจเห็นใจเอ่อเห็นใจผู้ประกันตนแล้วก็
อืม ไม่คืออันนี้มัน อาจารย์วันไหนเอาเอาข้อมูลที่ present มานำเสนอเอาท่านผู้ชม
อ่า ผมผมผมเตรียมมาแล้วไม่
อ่าผมอยากจะรู้ว่าเราเข้าใจยากไหมวันไหน
ไม่ ไม่แน่ใจขึ้นขึ้นจอได้ไหมผมส่งให้ทีมงานไว้แล้ว
มีไหม เอาได้ยินดีเนี่ย
อ่า
เอามันเข้าใจยากไหม อ่าอยากจะให้ร่วมกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะให้ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนที่ดูอยู่ตัดสินเลยว่าท่านเนี่ยคือท่านอาจจะเรียนเรียนหนังสือน้อยกว่าเขาด้วยท่านฟังแล้วท่านเข้าใจไหมเอาแบบนี้เลย
อ่า ใจเย็นๆ
ค่ะ
อ้าวขึ้นมาสิ เฮ้ย เร็วๆอ่าเดี๋ยวไอ้ต้องรีบไปเขาจะไปบุกกระทรวงแรงงาน
อ่าโอเค
เธอต้องรีบไปไหม
ไม่รีบค่ะ
โอเค
รีบหรือเปล่า
ไม่รีบค่ะ
เธอออกหมายข่าวเดี๋ยวนักข่าวไปรอตกลงต้องให้เสด็จน้ำที่นี่นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเพื่อนดิฉันไปแล้ว ต้องเสด็จน้ำค่ะ
อ้าวว่ามาอาจารย์อธิบายซิมันยากขนาดไหนเนี่ย
ครับ
ไปตาอาจารย์ละ
คือ <laughs> โอเคครับ คือทุกท่านครับ คือเวลาเราพูดถึงสูตรใหม่ก็คือเป็นสูตรที่เราพูดถึงค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยตลอดทีเนี้ยผมมองเปรียบเทียบเอาแบบง่ายๆยังไม่ไม่ไม่เอาตัวเลขแบบที่สำนักงานทำมาผมย่อยมาแบบ
เออ เอาง่ายเลยเอาแบบง่ายกว่าอืม
ง่ายๆเลย นะครับ อันนี้คือมาตราสามสิบเก้ากรณีแบบนักข่าวท่านนั้นที่ผมบอกมาก็คือเดิมทีเนี่ยถ้าใช้สูตรนี้จะได้ประมาณ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อเดือน
หลังจากใช้สูตรปัจจุบัน
ถ้าสูตรปัจจุบัน
คือคิดหกสิบเดือนสุดท้ายคือห้าปี
หกสิบเดือนจะได้ หนึ่งพันหกร้อย บาท
อ่า
แต่ว่าพอถ้าใช้สูตรใหม่เนี่ยคำนวณเฉลี่ย
อืม
นะครับเขาจะได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
จาก
จาก
พันห้าร้อย
จาก หนึ่งพันห้าร้อย
กลายเป็น สี่พันห้าร้อย
กลายเป็น สี่พันห้าร้อยจากสิ่งที่เขาได้สมทบมาตลอด
อืม
ยี่สิบห้า ปีอันนี้ผมลองคิดเป็นสูตร
อันนักข่าวคนนี้อายุงานทั้งหมดยี่สิบห้าปีที่เขาสมทบมา
อ่า ครับยี่สิบห้าปี
ส่วนใหญ่เป็นมาตราสามสิบสาม
อ่าเป็นมาตราสามสิบสามแล้วก็มาเป็นสามสิบเก้าห้า
แล้วก็มาเป็นสามสิบเก้า
ใช่อันนี้คือจะเป็นโมเดลที่คนจะได้เยอะที่สุด
อ่าโทษนะบำนาญของคนทำงานมายี่สิบห้าปีได้พันห้าร้อย
ใช่ แล้วก็เป็นบำนาญของคนที่ส่งด้วยนะครับไม่ได้อย่างข้าราชการเนี่ยคุณไม่ได้ส่งนะ อ่าคุณคุณไม่ได้ส่งคุณได้ตามสิทธิ์
ใช่
แต่อันนี้ถูกหักเงินเดือน ถูกหักเงินเดือนมามามาตลอดแล้วก็
หักเงินเดือนมายี่สิบห้าปี
ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงต่อ
อ่าทีนี้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่ามาตราสามสิบสามได้รับผลกระทบไหมผมก็บอก
อ่าคือผมจะถามตรงนี้ก่อนอันนี้มันโคตรพื้นฐานเลยคือ เออมันต้องเอาค่าเฉลี่ยผมคิดแบบง่ายๆเอาแฟร์ที่สุดคือยี่สิบห้าปีเอาค่าเฉลี่ยก็ได้
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเราทำมาส่วนใหญ่อยู่ในสามสิบสามถูกไหม
ครับ
มันก็จะต้องประมาณ สี่พันห้าร้อย
ใช่
ไม่มีทางจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หรอก
ครับ
อ่าความเป็นธรรมของชีวิตเนี่ยถ้ามันเป็นคำว่าบำนาญ
อืม
มันต้องคิดตั้งแต่ทำงานวันแรกถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาไม่เข้าใจเหรอตรงนี้
เขาไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เห็นภาพว่าเกิดอะไรไม่เข้าใจ
อ้าว ยังไงอ่ะสามสาม
อ่าแต่ว่าถ้าในกรณีเป็นมาตราสามสิบสามคนที่ได้รับเงิน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ตั้งแต่วันแรกเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าจะเฉลี่ย
อืม
ห้า ปีหรือว่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปีได้เท่าเดิมนะครับทีนี้ก็จะมีคนที่ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยอาจารย์จักแบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมทำงานได้เงินเดือน หกพัน เจ็ดพัน เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนแล้วผมมาได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน สุดท้ายเนี่ยถ้าผมต้องเฉลี่ยเนี่ย
เออมันจะอีกมุมหนึ่ง
มันจะมุมหนึ่งน้อยกว่า
เขาจะเสียเปรียบไหม
เขาจะเสียเปรียบไหมอ่ะก็จะเห็นว่ามันมีเหลื่อมกันนิดหนึ่งอ่ะขอสไลด์ถัดไปครับผม
เออ อ่าคือในกลุ่มนี้คือจะตรงกันข้าม
อ่า
อ่าตอนที่เขาทำงานใหม่ๆเงินเดือนเขาน้อย
ครับ
อ่าพอมาห้าปีสุดท้ายมันจะดีสิ
อ่าครับ
เพราะมันอันนี้มาตราสามสิบสาม
ใช่บางบางกลุ่มนะครับ
เอาเฉพาะห้าปีสุดท้ายพอคำนวณดีเลยเพราะเป็นช่วงที่เขาเงินเดือนสูงสุด
อ่า ใช่
อาจารย์เล่นเอาคำนวณตั้งแต่ตอนแรกมาตอนที่เขาฐานเงินเดือนต่ำเขาเสียเปรียบ
ครับ
แต่อาจารย์บอกคำนวณให้แล้วมันเหลื่อมนิดเดียว
ครับ
แล้วยังไงต่ออ้าว
อ่ะ อันนี้
ก็ไม่ยากนะ
อันนี้ย้อนก็คือกรณีมาตราสามสิบเก้าใช่ไหมครับอ่ามามาตราสามสิบเก้าเนี่ยคือพอเงินเดือนเขา
เออ
drop มา
อืม
พอเงินเดือนเขา drop มาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราคำนวณใหม่เขาจะได้บำนาญสูตรเก่าจาก หนึ่งพันหกร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย อ่ะขอโทษครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
โอเคนี่ตรงนี้เราเคลียร์ละอ่ะสไลด์ถัดไปเลยครับผม
อืม เออก็ ก็ยังไม่ยากอยู่นะ
อ่าอันนี้
เอาสไลด์ถัดมาสิ
อ่า อ่าอันนี้โมเดลแบบปกติคนที่ หมื่นห้าพัน ตลอดชีวิต
อืม
ก็ไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
อ่านะครับอ่าสไลด์ถัดไปเลยครับ
คนที่หมื่นห้าตลอดชีวิตนี่เป็นไปได้นะครับเพราะว่า คือเริ่มต้นคือหมื่นห้าปัจจุบันก็อาจจะกลายเป็นแปดหมื่นแสนหนึ่งก็ได้
ใช่ก็
แต่เขาจะประกันสังคมคิดที่หมื่นห้า
ใช่
อ่ะอ่ะต่อ
โอเคตัวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ายาก
อืม
เพราะว่าสูตรของเราเนี่ยที่เรียกว่าเป็นการเฉลี่ยแล้วก็ปรับฐานเงินเดือนตามอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเราไม่ได้เอาเฉลี่ยตัวเลขแบบตรงๆ
อืม อืม
เช่นกรณีนี้นะครับว่าคุณเคยได้ เจ็ดพัน บาท เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
นะครับเราไม่ได้เอา เจ็ดพัน มาบวกกันแล้วเฉลี่ยแต่ว่า เจ็ดพัน ตัวนี้นะครับ เจ็ดพัน ตัวนี้ต้องปรับ ต้องปรับฐานขึ้นมาก่อน
อืม
นะครับต้องปรับฐานตัวนี้ขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้น เจ็ดพัน ในปี สองห้าสี่สาม
เออ
ถ้าคุณจะเกษียณปี สองห้าหกแปด
อืม
เจ็ดพัน ในปี สี่สาม มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
เขาเรียกว่าค่าเงิน
ค่าเงินเพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ได้เอา เจ็ดพัน บวก แปดพัน บวก เก้าพัน แต่ เจ็ดพัน ต้องกลายเป็นเส้นปะสีเหลืองคือ หนึ่งหมื่นสามพันบาท
คือคำนวณรายได้ในอดีตตอนที่มันเป็นปีแรกๆ
ใช่
ถ้าเอาตอนนั้นมาคิดมันก็จะดูไม่แฟร์เหมือนกัน
ใช่
เพราะ ปัจจุบันค่าครองชีพมันไม่ใช่วันนั้น
ใช่
ก็ต้องทดให้ด้วย
ทดให้ด้วยครับ
ว่าวันนั้น หกพัน ถ้าเอาค่าเงินที่มันเปลี่ยนแปลงมันควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วถึงค่อยเอามาหาร
ใช่ ใช่
ก็ไม่ยากอีก
ก็ไม่ยากครับเพราะฉะนั้น เจ็ดพัน มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน
อืม
ตัวสมการอันนี้คืออ่ะคุณได้รับเงินเพิ่มขึ้นประมาณปีหนึ่งห้าร้อยบาท
อืม
อ่าปีสี่สี่คุณได้ เจ็ดพันห้าร้อยอ่าปีสี่ห้าคุณได้
อืม
แปดพัน เพราะฉะนั้นประมาณปีสี่หกเนี่ยคุณที่เงินเดือนประมาณ แปดพันห้าร้อย จะมีค่า
พอดเท่ากับหมื่นห้าแล้ว
เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ละ
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มต้นด้วยเงินเดือนประมาณ เจ็ดพัน เนี่ย
อืม
ไม่ได้รับผลกระทบมีส่วนเหลื่อมโอ้โทษครับ
อ้าวเชิญโทษโทษ
<laughs> มีมีส่วนเหลื่อมกันนิดเดียวนะครับคือ
อ่าเอาออก อันนี้ใครมาตั้งไหมเนี่ย อ่ะ
ครับ
ว่าต่อ
ต่อเลย
มีมีมีส่วนเหลื่อมกันนิดเดียวคือ ห้าพันเจ็ดสิบห้า บาท
อืม
สูตรเก่าอาจจะได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่ง ต่างกันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คืออ่าสูตรใหม่เนี่ยเพราะว่ามัน
คืออันนี้เคสคนสามสิบสามต่อเนื่อง
เคสสามสามต่อเนื่องที่เงินเดือนมาเพิ่มช่วงหลัง
อ่า
จะเห็นได้ว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ
ไม่มีนัยยะ
ซึ่ง
มาก
สำนักงานประกันสังคมตามสูตรที่เสนอมา ที่ผ่านอนุกรรมการมาแล้ว ชดเชยให้ห้าปี
อืม
ก็คือใครที่เกษียณหกแปดถึงเจ็ดสามถ้าสูตรไหนได้เยอะกว่าให้เอาสูตรนั้น
ให้เอาสูตรนั้น
ครับอันนี้
อันนี้ข้อเสนอ
นี่คือข้อเสนอที่ ถูกตีตกไป
ก็ง่ายอีกอ่ะ
ง่ายใช่ไหมครับนี่ฟังครั้งแรก เข้าใจ
ถามผู้ชมถามผู้ชมถามผู้ชม
อ่ะท่านผู้ชมว่าง่ายไหม เออมันก็ไม่ได้ยากนะ
อืม
อ่าหลักการความเป็นธรรมอ่ะ
ครับครับ อืมอืมอืม
อืม
อ่าถูกไหม
ครับ
ไม่เห็นยากเลยอันนี้ก็คือว่าอ่านณเวลาเมื่อยี่สิบปีก่อนยี่สิบห้าปีก่อนผมได้เท่าไหร่
อืม
ครับ
อ่าถ้าคิดตอนนั้นเรามาหารเฉลี่ย
อืมอืม
ผมก็เสียเปรียบเพราะผมจะได้เงินในวันที่ค่าครองชีพมันแบบนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพลอตมาถึงจุด อ่าบังเอิญประกันสังคมสูงสุดเขาคือ หมื่นห้าพัน
ครับ
พอไประยะหนึ่งมันก็สุดละ
ครับ
แล้วก็คำนวณได้เลยออกมาเป็นสูตรที่ว่านี้
ครับ ครับ
เสียเปรียบอย่างมากที่สุดก็คือ ไอ้กลุ่มมาตราสามสิบสาม
อืม
สองร้อยกว่าบาท
สูตรเดิมเนี่ยมันจะได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
สูตรใหม่คือ ห้าพันเจ็ดสิบห้า
ครับนี่
แต่จะเยียวยาโดยห้าปี
ห้าปี
อะไรมากกว่าให้ไป
ใช่ครับ
นี่คือข้อเสนอ
ใช่พอพ้นห้าปีไปก็จะ
ตามสูตร
มันก็พอตามสูตรเนี่ยมันความแตกต่างจะน้อยมากๆจะไม่มีผลอะไรนะครับ
อืม อ่าท่านี้ อันนี้เป็นเงินที่ให้เป็นบำนาญถูกไหม
ใช่ครับเป็นบำนาญครับ
อ่าคิดได้ไหมว่าบรรดาบอร์ดเขาจะเกรงว่า
กองทุนจะล่ม
เออเงินต้องใช้ประหยัดนะ
อืม
มันเป็นเงินของผู้ประกันตนกับนายจ้างเขาส่งมานะ
ครับ
อาจจะที่เอามาจ่ายง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้คือ ใช่ไหมมันไม่สำคัญเท่ากับดูงานนะ <laughs> อะยังไงต่อ
คือเงินอันเนี้ย คิดฝ่ายวิจัยเขาทำมาดีมากเลยคือเขาหักเป็นเงินจริงๆที่เขาต้องใช้มูลค่าเนี่ยในช่วงสิบปีใช้ประมาณ หกหมื่น ล้านบาท
สิบปี
สิบปี หกหมื่น ล้านบาท
อ่าแปลว่าถ้าเริ่มใช้ปุ๊บ
ครับ
คิดไปเลยสิบปี
ครับ
จะใช้เงินประมาณ หกหมื่น ล้าน
ใช้เงินเพิ่มขึ้นประมาณ หกหมื่น ล้าน
เอาเพิ่มจากสูตรปัจจุบัน
เพิ่มจากสูตรปัจจุบัน หกหมื่น ล้านบาท
อ่ะข้อนี้เขาติดไหมในบอร์ดอาจารย์นั่ง อ่ะข้อนี้เขาติดไหม หรือเขาแค่บอกว่าไม่เข้าใจขอไปทบทวน
ใช่ ผมคิดว่าคนจะ
คือถ้าจะมาพูดถึงเงิน
คนคนจะติด
เกรงว่าจะเป็นภาระของกองทุนขอไปคำนวณหน่อย
ครับ ครับ
อันนี้ผมว่าฟังได้
อ่า
ในแง่ว่าไอ้หกหมื่นล้านสิบปีนะ
ครับ
เดี๋ยวขอไปคำนวณหน่อยว่าประกันสังคมมีภาระต้องจ่ายอีกสิบปีข้างหน้ามีอะไร
อืมอืม
มันจะกระทบไหมแต่มันเป็นเหตุผลนี้ไหม
ครับ จริงๆแล้วฝ่ายวิจัยเราซึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยคือ confirm ว่า
อืม
หกหมื่น ล้านเนี่ยเทียบกับไซส์ของกองทุนมาถึง หกหมื่น ล้านในสิบปีนะครับ
อืม
ถือว่าเล็กน้อย
ตะกี้ได้ข่าว ที่บอกว่าเอาคณิตศาสตร์ไปคูณเรื่องประกันสังคมอ่ะเขียนมาหน่อย เห็นบอกว่า มีการคัดแยกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องบำนาญชราภาพมาตราสามสิบเก้าเนี่ย มีประมาณแสนกว่าคนเหรอ ใช่ไหม ฮะ อ่ะผมยังไม่ยืนยันนะ แต่ถ้าจริงเดี๋ยวจะตกเก้าอี้ให้ดูตรงนี้
อืม
จะเล่นละครสักหน่อย คือ ถ้ามีคนที่เสียประโยชน์เป็นแสนเนี่ย
อืม
หลักของมันใช่หรือเปล่าเอามันตัวสิ เอาวันนี้จะขอสู้ให้คนมาตราสามสิบเก้าสักนิดหนึ่ง ฮะ คือผมเข้าใจเลยนะ หลักคิดเนี่ยถ้าเป็นกรณีข้าราชการ หรือ บริษัทเอกชนโดยทั่วไป เงินเดือนสุดท้าย
ค่ะ
คือเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
เขาก็จะเอาเงินจำนวนเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยมาคูณใช่ไหม เป็นตัวตั้งเอามาเป็นฐานไง
ค่ะ
จะได้กี่เดือนบำเหน็จอะไรยังไงก็จะคิดจากไอ้เงินเดือนสุดท้ายเพราะมันเป็นเงินเดือนที่สูงที่สุด
ค่ะ
ไม่มีปัญหาหลักการถูกแต่ไอ้มาตราสามสิบเก้าเนี่ยมันไม่เหมือนกับกรณีเอกชนหรือข้าราชการเพราะ มาตราสามสิบเก้าเนี่ยถูกกำหนดว่าคุณสมัครใจเองที่จะเข้าประกันสังคม ถือว่าคุณมีได้สี่ได้ สี่พันแปดร้อย
อืม อืม
แล้ว ฐานของคุณก็จะอยู่ตรงนี้ จนกระทั่งคุณเกษียณ
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ย้อนกลับเข้าไปในมาตราสามสิบสามนะ
อืม
อาจจะอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาถึงเวลาปุ๊บเขาจะคิดหกสิบเดือนสุดท้าย ห้าปี มันจะใช้ฐานต่ำที่สุดในชีวิตที่ฉันอยู่ในประกันสังคมมามันตรงข้ามกันนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
อ่าตอนเราทำงานเนี่ยอาจจะยี่สิบปียี่สิบห้าปีเหมือนนักข่าวคนหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
อ่ามันก็ไต่เต้าขึ้นมาแล้วมันไม่ต้องเยอะ เพราะว่านักข่าวคนนั้นปีแรกๆที่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ก็ไม่น่าจะนานหรอก อ่าพอถึง หมื่นห้าพัน เนี่ยมันหยุดแล้ว ถูกไหม ประกันสังคมถือรายได้สูงสุดที่จะคิดเก็บเงินคือ หมื่นห้าพัน และจะคิดบำนาญคือ หมื่นห้าพัน เสียเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
อ่าถึงวันนั้นเขาอาจจะมีรายได้ไปถึงไหนยังไงแต่ก็จะ หมื่นห้าพัน ถูกไหมแต่มันก็จะดีกว่า
ค่ะ
สี่พันแปดร้อย ไหม
ดีกว่ามาก
เออ เพราะฉะนั้น
นี่คุณผู้ชมบอกหนูจ่ายมาตรา สามสิบเก้า มา สี่ ปีแล้วทำยังไงดี
อายุเท่าไหร่
แล้วอย่างนี้เราต้องทำไงคะ เอาจริงๆเราต้องออกมา
วกกลับไปสามสามสามก็ไม่ได้ไม่มีใครจ้าง
ใช่ เนี่ย แล้วถ้าคนที่จ่ายมาแล้วเนี่ย เออ มันเป็นคำถามอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าแล้วเราต้องทำยังไงดีคะ
ฮะ
หรือว่าก็ต้องเชียร์ให้ ให้สูตรคำนวณบำนาญของอาจารย์สัทธรรมได้สำเร็จ
ก็ต้องไปที่ประกันสังคมวันนั้นนะไม่แน่ใจสิบเอ็ดหรือสิบสอง
ที่คุณไอซ์บอก
เออ
มาแสดงพลังมาแสดง
ที่รักชนกบอกอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคิดสูตรใหม่ได้ก็จะจบถูกไหมคะสำหรับคนที่เป็น สามสิบเก้า อยู่นะปัจจุบันส่งมากี่ปีแล้วก็ตามทีอ่ะใช่ไหม
อืม เออเออ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นคนสามสิบสามถ้ารู้สึกว่าจะเสียประโยชน์ จริงๆมันนัยยะนิดเดียวแต่ช่วงแรกให้เลือกเลย
อืม
เอาเขาเรียกเอาอันไหนที่มากกว่าไม่ใช่ให้เลือก
ค่ะค่ะ
เอาที่มากกว่าเนี่ย
นี่
เอาเนี่ย
นี่บางท่าน ท่านนี้ก็บอกว่าจ่ายมา แปด ปีแล้ว
มาตราอะไร
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า แปดปีคุณจะได้เงินแค่นี้แหละพันนิด
ใช่ โอ้โห แต่เนี่ยอาจจะอยู่ สามสิบสาม มา ยี่สิบ ปีก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเพิ่งจะย้ายมา
ๆใช่
สามสิบเก้า ได้ แปดปีอะ
เออเออเดี๋ยวรอดูคณิตศาสตร์ มามีคนมากระซิบบอกบำนาญชราภาพ
อืม
ประกันสังคม แล้วข้อนี้คือข้อที่ ถ้าดูสัดส่วนการจ่ายเนี่ย จ่ายมากที่สุดไว้เฮ้ย เอาตารางขึ้นมาสิ
ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอะค่ะ สมมุติเราจ่ายเต็มแม็กซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะคะ เงินชราภาพเนี่ยเราจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ
มันต้องทวงสิทธิ์ของคนมาตราสามสิบเก้าใครอยู่ดีๆมันอยากจะออกจากงาน
อืม
วิกฤตโควิดในช่วงที่ผ่านมาโดนกันเยอะ
ค่ะ
นี่ไง ไอ้จ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยไอ้เราเถียงกันแทบตายเรื่องรักษาพยาบาลมันจะเป็นก้อนกลางเลย
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ก้อนใหญ่สุดที่กูจ่ายเองเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
และในทางปฏิบัติกฎหมายเขาออกแบบมาเหมือนสนับสนุนการออมน่ะ คนระบบประกันสังคมเนี่ยจ่ายเองอาจ่ายนะบังคับให้นายจ้างช่วยจ่าย และรัฐบาลช่วยสมทบ มันเกิดเป็นก้อนเงินเนี่ยท่านผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบคูณสามอ่ะ
อืม
เพื่อผู้ประกันตน
ค่ะ
อาวันดีคืนดีถูกออกจากงานไม่ใช่วันดีคืนดี วันชั่วคืนร้าย ถูกออกจากงาน เอาไปสมัครเข้าสามเก้าไอ้สิทธิ์ที่จ่ายมาแทบตายเนี่ยเต็มแม็กเลยเนี่ย หายไปเลย